จาก EP ที่ 60 ที่เราสองคนได้มาถ่ายทำนะคะ EP ศาลเจ้าฉีเทียนเกงไต่เสี่ยฮุกโจ้ที่ดินแดงนั่นเองค่ะ และทางเจ้าหน้าที่ในศาลนะคะ ก็ได้แนะนำให้เราเดินทางมายังศาลเจ้าแม่ทับทิม ซึ่งมีความสวยงามค่ะ และขับรถมาเพียง 1 นาทีเท่านั้นเองค่ะ และพอเราขับรถเลี้ยวเข้ามานะคะ ก็ได้พบกับความสวยงามค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ภายในชุมชนดินแดงแห่งนี้นะคะ และจะบอกเลยว่าเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิม หรือศาลเซี้ยบ่อเนี้ยวนะคะ ที่มีความสวยงามมากๆค่ะ เสามังกรนะคะ เป็นประติมากรรมปูนปั้นที่มีความงดงามปราณีตมากๆค่ะ รวมถึงนะคะ จิตรกรรมภาพวาดฝาผนังที่มีความสวยงาม บ่งบอกถึงเรื่องราวของเทพเจ้าจีนได้อย่างชัดเจนและลงตัวค่ะ เมื่อเรามาถึงนะคะ สิ่งแรกที่ทางช่องไปดีมาดี Channel 1928 ของเราที่ไม่ลืมเลยนั่นก็คือการขออนุญาตบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เราจะเข้ามาถ่ายทำในวันนี้ค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เราจะต้องขอขอบคุณนั่นก็คือคุณพิสิทธิ์สุภเวชมานนท์ค่ะ ผู้จัดการศาลเจ้าแม่ทับทิมเชื้อบ่อเนี้ยวนะคะ ที่ให้เกียรติแล้วก็เมตตาในการมาให้ข้อมูลกับเรื่องราวและประวัติกับเราค่ะ
ครับผมพิสิทธิ์สุภเวชมานนท์นะครับเป็นผู้จัดการของศาลเจ้าแม่ทับทิมเสียบ่อเนี้ยวซึ่งเป็นเครือหนึ่งของสมาคมพุทธกิจสงเคราะห์นะครับอยู่ใน ดินแดงครับประวัติของศาลเจ้าแม่นี้มีมาตั้งแต่ น่าจะ90 ปีได้แล้วตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับญี่ปุ่นมาทิ้งระเบิดชาวบ้านแถวนี้ก็มาหลบอยู่ใต้พระบรมสมภารของเจ้าแม่ทับทิม นะครับจนปลอดภัยให้ทำให้มีชาวบ้านให้ความเชื่อถือศรัทธากับเจ้าแม่ ก็ที่แรกมาก็เป็นศาลเล็กๆนะครับเป็นหลังคาสังกะสีบ้านไม้ เมื่อ22 ปีที่แล้วก็ได้คณะกรรมการก็ได้ซึ่งนำโดยท่านนายกสุพจน์พงษ์บุญคุณลาภ ได้ชักชวนให้กรรมการทั้งหลายแล้วก็ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาได้มาก่อสร้าง ซึ่งเป็นศาล มังกรนะครับ ให้ท่านได้เห็นอยู่ในสภาพปัจจุบันนี้ซึ่งมีความสวยงามมาก น่าจะถือว่าเป็นหนึ่งในแถบดินแดงแถบนี้นะครับ ก็วัตถุประสงค์ของศาลเจ้า ตั้งแต่มีคณะกรรมการมาก็ได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็สมาชิกที่อยู่ บริเวณนี้ที่มีเวลามีงานจำเป็นต้องใช้เราก็บริการให้กับสมาชิกแล้วก็ชาวบ้านแถบนี้ทั่วไปก็มีการสร้างบุญ นะมีแผ่ กุศลให้กับผู้ที่ ไร้ญาติอะไรทำตรงนี้นะครับก็มาถึงบัดนี้ก็ได้บูรณะใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า20 กว่าปีที่สร้างศาลมาแล้วก็ได้มาบูรณะใหม่ ตอนนี้ก็เป็นศาลที่สวยงามนะครับก็ถ้าท่านใดที่สนใจดูแล้วมีความสนใจศรัทธาในเจ้าแม่ซึ่งเจ้าแม่ตั้งแต่สมัยก่อนมา คนที่มี ลูกหลานที่ไม่สบายปวดท้องหรือว่าเป็นไข้อะไรต่ออะไรที่ไม่สบายก็มาถามเจ้าแม่เจ้าแม่ก็จะให้ยาแล้วก็กลับไปก็ สบายนะครับก็หายดีทำให้มีผู้ศรัทธาเยอะนะครับในศาลของเราจะมีองค์เจ้าแม่ทับทิมทั่วไปแล้วเจ้าแม่ทับทิมมีอยู่เยอะแต่ที่นี่เรียกกันว่าท่านเถาฮวยเซียบ้อซึ่งจะมีเพียงน่าจะมีเพียงหนึ่งในเมืองไทยเท่าที่ผมได้ยินผู้อาวุโส เล่าขานกันมานะครับแล้วก็มีเหยาตี้กิมบ้อเหยาตี้กิมบ้อซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของ เถาฮวยเซียบ้อนะครับแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมก็มีหลวงพ่อกบ หลวงพ่อกบนะแล้วก็มีฮกเตเหล่าเยียฮกเตเหล่าก็คือเจ้าที่แหละที่ทำให้ที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับถ้าท่านใดที่มีความสนใจที่จะมาดูเจ้าแม่นะครับมาไหว้เจ้าแม่ก็ยินดี มาชมบารมีของท่านนะครับมาไหว้นะจะได้ประสบความสุข นะครับคิดสิ่งใด ก็จะได้สมหวังดั่งใจนะครับขอบคุณครับ
ช่องไปดีมาดี Channel 1928 เราต้องขอขอบคุณคุณพิสิทธิ์มากๆเลยนะคะ ที่สละเวลามานั่งให้ข้อมูลและเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นไปความเป็นมาของศาลเจ้าแม่ทับทิมดินแดงแห่งนี้ค่ะ และเราจะนำข้อมูลนี้นะคะไปเผยแพร่ให้กับลูกหลานนะคะ ลูกศิษย์รวมถึงท่านที่ศรัทธาในองค์เทพเจ้าจีนค่ะ ได้เข้ามากราบไหว้สักการะ และคิดสิ่งใดก็จะได้สมตามความที่ปรารถนาค่ะ ท่านใดต้องการเดินทางมานะคะ จะบอกเลยว่าเดินทางมาไม่ยากค่ะ ใกล้ๆในพื้นที่กรุงเทพนี้เอง ลองเข้ามาดูนะคะ และที่สำคัญค่ะ ทางเราต้องขอขอบคุณที่คุณพิสิทธิ์นะคะ เมตตาได้มอบเหรียญที่มีอายุกว่า 22 ปีให้กับเราค่ะ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในทุกๆ EP ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ